สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว สดๆจากบ้านงานเลยครับนี่เพิ่งมาถึงครับ บ้านโคกนางาม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับนี่ เออ นะครับซึ่งเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ นะครับหลวงปู่ นะครับ สถานที่มื้อนี้กว้างขวางดีครับเป็นแบบใดเดี๋ยวสิพาเยี่ยมชมครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทางด้าน เวทีเคียงเสียงกำลังติดตั้งครับซึ่งเดินทางไกล เมื่อคืนนี้เลนอยู่บ้านกุดนาขามอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับ หลายร้อยกิโลครับนี่เพิ่งเดินทางมาฮอดวางใดๆนี่ เออ อันนี้แผนกจอ แอล อี ดี ต่างๆครับกำลังเหตุการณ์เหตุงาน อืมเหลือแค่ฟ้อนาครับ เยี่ยมชมบริเวณภายในงานเมืองครับนี่ กว้างขวางดีครับ ชมฟรีครับมือแรงนี่มือแรงชมฟรีครับ โอ้มีหอดสระน้ำเขียวเงาๆเลยนี่ ผู้ใดฮอนแล้วมาเต้นหน้าห้านฮอนแล้วกระโดดลงในสระเลย <laughs> เออ เอาหลังเวทีสิเป็นยังไงครับเมื่อนี้เยี่ยมชมบรรยากาศท่านด้านหลังเวทีมั้ง อืม บ่ได้คำปานใดครับนี่ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาทีครับ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที น้องๆแดนเซอร์ก็กำลังจัดเตรียมความพร้อม ทางด้านแผนกติดตั้ง ระบบแสงสีเสียง โอเคครับสถานที่ข้างหลัง ทางด้านหลังเวทีหมองอยู่หมองเศร้า ศิลปินวัดศิวดลนะครับเป็นไงเนาะน้องไส้ไฟพระเอก คุณสร้าง
เอ้ยปวดหัวแรงครับ
ฉีดไปยา
เดี๋ยวแล้ว
สุดยอดนะครับยอมรับใน จิตวิญญาณก็เป็นศิลปินเมื่อวานนี่ช่วงสองทุ่มกว่ายังพากันเซ็ต เนื้อเซ็ตตัวขึ้นมาไหว จักสีไหวมาไหว ตั้งใจมิได้สูอย่างเดียว พาไปฉีดยานะครับช่วงสามทุ่ม แต่ว่าแดนเซอร์ครับหนาเวทียังแสดงอยู่เลยครับ วัดศิวดลก็ไปฉีดยาอยู่โรงพยาบาลมาฮอดจักทุ่มมาเนี่ย
มาฮอด ตลกเล่น
นรกเล่นพอดีขึ้นห้านต่อเลย
สถานต่อเลย
สุดยอดเลย ป่านไก่ปะ เออกาดน้ำต่อตีต่อฮะ
ครับ
สุดยอดนี่คือลูกศิลปินนี่ลิจิตวิญญาณศิลปินนี่ลิเอาหายไปไว้ นะครับน้องวัดศิวดล นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังทางด้าน มังอยู่มังเศร้าครับตอนนั้นเดนซุงเดนเซอร์ อยู่ในศาลาอย่างดี อืม ส่วนทางด้านคุณแม่สุภาพหลังหานย่ำเย็น เมื่อวานนี้ได้เยี่ยงก่อ
มื้อนี้บ่มีเมนูดอกมื้อนี้พักไว้จักมื้อก่อน
ค่ะเมื่อคืนนี้ขอบคุณกับลาปะตอง
โอ้
มื้อนี้โลกท่านหลายมื้อนี้
มื้อนี้ลงท่านหลาย
เยอะมากแล้วค่ะ
เมื่อยแล้ว
ยังไม่ได้แนวกินเนาะไม่ได้แนวแซ่บ
อีรีบไปกินลงท่านบ่
มาแล้ว
โอ้เดี๋ยว
กินเหรอ
ท่าน
ไปแล้วก็มาส่งหอดมอง
กินเหรอถือมาพร้อม
อืม
พอเป็นสายกินเนาะ สายกิน
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
เอาน้ำมาไป
เออ
สุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวไปมองมองอยู่มองเศร้า ทีมงานนักแสดงเฮาอยู่จังได นะครับโอ้ นี่แหละครับมองพักนักแสดงทีมงานเฮา น้องเหมียวลักษณะก็กำลังซุ่มเล่นเกม
เล่นเกมสวัสดีค่ะ
เอาคือได้ใส่แมสนั่นน่ะ
ก็สบาย
เอ้ไปแล้วกันอีกแล้วผู้ใดก็ได้
ไปตลายมือแล้วไปตลายมือเลยค่ะ
ต้องเป็นในครบจำนวนคนอีหลีบ่นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ย นะครับ ตอนนี้สลับกันเป็น พี่พ่อนก็เริ่มเป็นเมื่อวานแล้ว เอาเมนุ่มจ้อยก็ใส่ หน้ากาก อืม ได้ก็ได้จัดเตรียม พากันกินยา ฉีดยาเมื่อวานเมื่อก่อนก็โอ้ยเดินทรงเดินเสื้อครับเป็นว่าเป็นไข้ไรพาไปฉีดยาไร อ่า เอาเมียคืออาปากซัวสิ ผู้ใดล่ะนี่
เออ
เว้ย
ไม่เป็นใครเด้อ
ฮะ
ไม่เป็นใคร
เป็นหยัง
ไม่ได้เป็นใคร
เป็นหยังล่ะ
อิ่มโลกท่าน ไปบ่ได้ไหม
คือเห็นว่าแต่ลุยลงท่านมาอยู่
แม่นมันเป็นงูเหลี่ยมกินเดียมด้วยเนี่ย
ว้า
โอ้ยปวดปวด แต่ว่ามีแนวหนึ่งบ่บ่ออกเลยเดี๋ยวนี้
อีหยัง
โลกท่านหลายๆมีแนวหนึ่งบ่ออกลิโตนลิโตนแม่นุ่ย
ของคือวาง
มาสิพาไปเบิ่ง
ฮะ
สิพาไปเบิ่ง โลกท่านหลายๆ เพราะว่าสิเป็นแดนเซอร์ว่าสิเป็นโบราณบ่มีผู้ใดมาเลยไกลเลยนี่ตนแม่นุ่ยขนาดนั่งไห้อยู่นี่
คือวางสัตว์แบบ
มีผู้ใดมากินเหล้าเลย
เอา
เต็มหมออยู่คือเก่า ต้มขาไก่ไม่ใช่นุ่ยไม่เอา
มา
อายุห้องประกาศอยู่ว่าขั้วแล้วเด้อขั้วแล้วเด้ออยู่ห้องอยู่ ไม่ผู้ใดสนใจเลย
เสยตุยเลยว่ะ
เอ้ยตุยเลย
ย้อนหยัง
กระย้อนนี่เราเนี่ยบ้าง
โอ้
จนได้ปลดกระดุม
อิ่มลงท่านว่ะ
นอนตายเลยอยู่
มันก็แม่นแล้วนี่อาหารจานเดียวเนาะลงท่านจะสิกินยัง
ไปอาจารย์ อันม่วนเป็นใครแต่นอนเนี่ยเดี๋ยวก็นอนด้วยกันนะบ่ไหวแล้ว
เออ
มาเบิ่งของมันยังหน่วยบัดนี้
เออ
อันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเลี้ยงลูกเทียมเด้อันนี้ของลูกท่าน
โอ้ป้าเธอกินทั้งหัวตัวนี้ นี่แหลมนี่
โอเคเลยของมันยังหน่วยครับยายแหลม
เอ
เปียแม่นเบิดเลยเนี่ย
อ
คือเจ้าบ่ได้เอาไปขายนี่ล่ะ
ต้องกินทั้งหัวตัว
เออ
นี่แม่ เออ
โอ้นี่ของฝากของฝากนี่ของฝาก
บ่เอาบ่บาปแล้วเลยตอนนี้ก็ได้ของฝาก
พี่น้องเอามาฝาก ของฝากพี่น้องเอามาฝากจากเซเว่นพี่น้องเอามาให้
อ่า อยู่เสร็จละพากันอยู่เสร็จละ
อาบน้ำบ่นั่น
โอ้
แต่ว่ายายหน่วยไปอาบน้ำ
เออ นี่นี่ไปอาบน้ำ
ไหวแล้วล่ะ
อืม
ขอไปแล้วล่ะ ไปเบียดต่อ
เอาเอาท่านี้ก็เสียบ ผลแผนกเสียบชุด มือแรกครับพี่น้องครับมาเลยมาเลยชมฟรี บ้านโคกนางามครับ สอดแจ้งจางปัง จากสามทุ่มเป็นต้นไป นะครับ มีแผนกติดตั้งครับนี่ อ้าวเจ๊ก่อนเจ๊โฮม โอ้คู่หูดูโอ คือปวดแท้ กระแสคือมาเลี้ยงเถอะวะ
แรกแล้วนะ
เห็นคลิปเจ้าของแล้วบ่ มาคอมเมนต์เพียบวะ
เป็นเปลี่ยนบ่
เออของแท้ตัวนี้ไหม มาผู้ใดก็ว่าโอ้เอาไปมาสิไปขอเป็น เอฟ ซี เจ๊ก่อนครับ เอฟ ซี เจ๊โฮมวะนะ
จ้า
ได้ยินฟังเจ๊ก่อนบอกครับเจ๊โฮมบอกว่าคือเขาท่าแต่วะนะ เจ๊ก่อนแล้วเบาดีวะนะ
แมนบอ
เอาปากคือบนชมพู่
ขอบคุณ อ่าบัทลาอาบน้ำในเห็นงานโยสวกอาบน้ำแล้วต้องแต่งตัว
โอ้บ่
ตอนนี้เห็นงานบ่บ่ได้บ่ได้เห็นหนัง
บ่หอดแต่จะม่วงคือคำแท้
มาหอดบ่ายโมง บ่ายโมง
อื
แต่ว่านี่คนตั้งบ่ได้อันนี้นะก็เลยบ่อันนี้เป็นไร
ม มา เออ
เวทีคนน้ำผมบ่พอ
โอ้ย เออคือเข่าขากันนะแต่ว่า อ่า
กันตัวจ้ากันด้วยไอ้ก็ผู้ชายบ่ได้เขาสิลากกันล่ม
เรียนคือว่าสั้นเสน่ห์กับผู้ชายเฮ็ดสิกินมิแต่สิเออ
เขาสิลากลม
ตั้งใจสิกินไม่เขาอันติ
บ่เขาสิลากล่มเจ้าของแห้งมาถึงเขา
ไปหน้าไปหลังก็เลยไปรับกันได้
อ๋อเมียนบ่ว่าแม่น
ไม่น่าเอาว่างานใส่ที่ก็สิปะแป๊บปะแป๊บเข้าเดี๋ยวสินะมันถือกันแล้วมันเข้ากันแล้วนะ
เมียนบ่ล่ะว่าแม่นจงกับผู้ชายมีจอบแต่สิกินไม่เขา
บ่บ่กินกันเวลาของสิบ่อันนี้
ไปหากินลงท่านเหรอบ่
โอ้ยเพิ่นได้หลายหลาย
หลายคนคนมาไหน นี่คนนึงมาเอาเป็นเกกอกับเกโฮมันเอฟซีมาเนี่ยพนามา
บ่ทางเหรอมีคนทางเหรอบ่
มาอะไรเอาอันน้ำมาให้เอาอย่างมาให้เรียกว่าแมนจ้าเรา
โอ้ โทษว่า ไปอ่านคอมเมนต์ไปกี่ก่อน เห็นเห็นบ่รู้จักคอมเมนต์บ่ล่ะ รู้จัก feedback เจ้าของบ่แฟนคลับคอมเมนต์ว่าหม่องใดหม่องใดหรือมึงมึงแต่คลิปซื้อบ่ได้อ่านคอมเมนต์แม่นบ่ ฮะ
ย้ายโฮมเป็นคนอะไรอยู่มาเบิ่งน้ำย้ายโฮมเหมือนนี่
เปิดมึงแต่บ่ได้อ่านคอมเมนต์แม่นบ่
มันถ้าเราเปิดอันนี้ไหมเปิดเบิ่งตาเราซื้อไม่ได้เราเบิ่งคอมเมนต์
โอ้เปิดมึงแต่คลิปซื้อ
ก็เลยได้เห็นงานก่อน
โอ้เปิดมึงที่ล่ะแฟนคลับเขา เขาเจ้าว่าจังไหน เออ แฟนคลับเขาเจ้า feedback ว่าจังไหนเนี่ย
จะได้เบิ่งอยู่เพราะว่าพอดีได้เห็นงานก่อนสินะเปิดเบิ่ง ก็เลยพากัน
มื้อนี้เป็นไหนเป็นจะ เล่นไม่เล่นไหลบ่สถานที่มื้อนี้ที่โฮม
โอเคอยู่จ้ากว้างขวางอยู่
บ่น่ะเห็นบ่น่ะเวทีข้างซ้ายบ่น่ะ เอาเร่ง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 
นั่งเร่งงานอยู่จ้า
นั่นแล้วเร่งเร่งเร่ง ไปตั้งสามทุ่มเมื่อเก่าครับพอตั้งแต่หกโมงจากทุ่มครับ ตอนนี้ได้ประมาณ
ก็ถึงทุ่มดอกแล้วกันแล้วแล้วเนี่ย
เจโฮม เจ้าอย่าไปเรียนไม่เรียนไหลระวังผู้เบาเด้อเขาอีกทีมยันลูกสาน้ำเด้อ
เมื่อนี้เมื่อนี้
อย่าไปบอกนะผู้เบามั่วเด้อ
เมื่อนี้ไม่ได้นอนฝนตกกันเลยนอนบ้าหลาเหมือน
เห็นว่านั่นข้างสาน้ำมันน่ะเขายันลงสาน้ำนี่บอกให้เด้อ
ย่านนี่ร้อยน้ำ
นั่นแล้ว
แต่ก็ยังไม่เห็น
ผู้เบาแต่ละจังหวัดบ่คือกันนี่บ่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเกก่อนนี่เกก่อนเราเชี่ยวชาญแล้วนี่ เอาอย่าลืมอย่าพลาดครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับคำนี้ครับอยู่บ้านโคกนางามเด้อพี่น้องเด้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ก็ว่ามีหมา
เอฟ ซีสายเสดิร์ดครับ
ก็ว่ามีสอง ก็ว่ามีสอง
สายลำเพิ่น เอ่อมาพอกันครับอยู่หม่องบ้านโคกนางามครับชมฟรีสดแจ้งจังปังนะครับเอาขอบคุณคลิปนี้ครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วม่วนแล้วกะอย่าอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้อง